NiSi Close Up Lens Kit เปลี่ยนเลนส์ธรรมดาให้กลายเป็นเลนส์มาโครคุณภาพสูงได้ และยังสามารถเพิ่มกำลังขยายของเลนส์มาโครได้อีกด้วย หลักการทำงานของเขานะครับ คือการใช้เลนส์ธรรมดาที่เป็นเลนส์ telephoto แล้วย่นระยะในส่วนของตัว focus distance ทำให้เราสามารถใช้เลนส์ telephoto เนี่ยเข้าใกล้แบบได้มากขึ้น ขยายตัวแบบให้ใหญ่ขึ้นได้ด้วย และที่สำคัญเขาไม่ใช่ชิ้นเลนส์ปกติ เขาเป็นชิ้นเลนส์ APO ถึง 3 ชิ้นด้วยกันนะครับ diopter ถึงบวก 9 นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเป็นตัวที่มีกำลังขยายสูงมากๆนะครับ ที่สำคัญตัวนี้สามารถให้ความคมชัดได้สูงระดับเลนส์ APO และไม่มีปัญหาเรื่องขอบม่วง นอกจากที่เราจะเอาใช้เปลี่ยนเลนส์ธรรมดาให้กลายเป็นเลนส์มาโครแล้วเนี่ย เรายังใช้ NiSi Macro Close Up Lens Kit ตัวนี้นะครับ เพิ่มกำลังขยายของเลนส์มาโครที่เรามีอยู่ได้ด้วยนะครับ แค่ใส่เข้าไปที่ด้านหน้าของเลนส์มาโครเพิ่มกำลังขยายอีกหนึ่งเท่านะครับ เรียกได้ว่าสะดวกมากๆต่อการใช้งานเลยครับ เขาผลิตออกมาด้วยกัน 3 ชุดด้วยกันนะครับเพื่อนๆ 77 มิล 58 มิล 49 มิลนะครับ